ปีนี้นะครับทางสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยได้คัดเลือกศิลปินวงโปงลางสะออนซึ่งประกอบไปด้วยอีสมพงษ์คุณาปฐมลาล่ากรณภาเรืองศรีและลูลูดวงฤดีคุณบำรุงเป็นพรีเซนเตอร์การถ่ายแบบนี้สินค้าของแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นอกจากนี้ก็จะมีการ มีการถ่ายภาพนิ่งเพื่อจัดทำโปสเตอร์ตามที่ท่านได้ปรากฏนะครับได้เห็นอยู่นะครับที่เราได้ปิดป้ายเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์
เฮียมองกล้องนะคะ
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับของแม่ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับที่เพิ่งผ่านการพิจารณาคัดเลือกในหลายๆขั้นตอนซึ่งก็จะมีแม่ดีเด่นทั้งในส่วนกลางและก็ในส่วนภูมิภาคโดยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อพิจารณาคัดเลือกนะครับครบทุกภาคในภารกิจงานของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีตัวแทนภาคนะครับ ภาคขององค์การสมาชิกของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยก็จะมาร่วมเป็นสักขีพยานด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศสักครู่หนึ่งจะเริ่มต้นการแถลงข่าวนะครับ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแม่ดีเด่นและลูกผู้มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ครับ พิธีการในการแถลงข่าวนั้นขออนุญาตกราบเรียนท่านกรรมการอำนวยการแล้วก็ แม่ดีเด่นและลูกผู้มีความกตัญญูและผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนได้ทราบนะครับว่าจะขอเริ่มด้วยการรับมอบสิ่งของบริจาคเพื่อสนับสนุนการจัดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตและบริษัท บี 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 ประเทศไทยจำกัดมหาชนและจากนั้นก็จะเรียนเชิญคณะผู้ร่วมแถลงข่าวขึ้นนั่งบนเวทีแถลงข่าวนะครับจะเริ่มการแถลงข่าวจนครบทุกท่านเสร็จจากนั้นจะขออนุญาตแนะนำแม่ดีเด่นและลูกผู้มีความกตัญญูที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้แต่ละท่านนะครับพร้อมกันนั้นก็จะเรียนเชิญทุกท่านได้กรุณาบันทึกภาพนะครับเป็น เกียรติประวัตินะครับเพื่อบันทึกเอาไว้นำออกเผยแพร่ตามที่ต่างๆในโอกาสสุดท้ายของการแถลงข่าวนี้ต่อไปครับ นมัสการพระคุณเจ้าพระมหาวุฒิชัยวชิรเมธีกราบเรียนท่านประธานอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย กราบเรียนแม่ดีเด่นแห่งชาติลูกผู้มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านครับลำดับต่อจากนี้ไปกระผมขอนำเข้าสู่การแถลงข่าวการจัดงานวันแม่แห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับโดยขออนุญาตเรียนเชิญคณะผู้ร่วมแถลงข่าวนะครับและกรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยได้กรุณามาทางด้านหน้าเวทีนะครับเพื่อที่จะได้รับมอบเงินบริจาคจากทางด้านของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตและบริษัท บี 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 ประเทศไทยจำกัดครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานสภาสังคมสงเคราะห์พร้อมด้วยคณะผู้ร่วมแถลงข่าวและ กรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์ที่มาร่วมงานในวันนี้เรียนเชิญนะครับ ในทุกๆปีนะครับเราได้รับความกรุณาจากภาคเอกชนนะครับเป็นบริษัทห้างร้านที่ได้ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีครับในปีนี้ก็จะประกอบไปด้วยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดนะครับโดยคุณพิตราพรบุญรัตพันธ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดครับจะได้กรุณามอบทุนประกันท่านละ หนึ่งแสน บาทครับขอเรียนเชิญคุณพิทยาพรบุญรัตพันธ์ครับ จะมอบให้กับท่านประธานสภาสังคมสงเคราะห์และกรรมการบริการนะครับเป็นทุนประกันท่านละ หนึ่งแสน บาทให้กับแม่ดีเด่นทุกท่านเป็นเวลาหนึ่งปีเพราะฉะนั้นทุนประกันจะมอบทั้งหมด ยี่สิบสอง ล้านบาทครับนะครับนอกจากนั้นแล้วก็จะซื้อมอบเสื้อแจ็คเก็ตกระเป๋าและกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลให้กับแม่ดีเด่นทุกท่านด้วยนะครับทุกท่านจะรับการเลือกในปีนี้จะได้รับทั้งทุนประกันท่านละ หนึ่งแสน บาทและ แจ็คเก็ตกระเป๋ากรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลครับ ขอขอบพระคุณนะครับคุณ ครับ